คราวนี้เราจะมากล่าวถึงนะคะในลักษณะของพ่อค้าส่งอีกแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือเป็นพ่อค้าส่งนะคะที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในสินค้าของตัวเองนั่นก็คือ นายหน้าและตัวแทนนะคะกับ นายหน้านะคะกับผู้ค้าส่งประเภทอื่นๆที่เราแยกออกมาต่างหากนะคะเราจะขอเริ่มต้นจากเรื่องของนะคะนายหน้าหรือโบรกเกอร์ก่อนค่ะ นายหน้าเนี่ยนะเป็นคนกลางที่เอาผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันนะคะตัวเองไม่ได้ถือสินค้าไม่มีกรรมสิทธิ์ใดๆในตัวสินค้าเลย นะคะถ้าตกลงเจรจาซื้อขายจนสำเร็จนายหน้าจะได้ตัวแทนจะได้ <coughs> นายหน้าจะได้ค่าตอบแทนนะคะเป็นเงิน <coughs> จำนวนหนึ่งแล้วแต่ที่ตกลงกันไว้นะคะอะไรบ้างที่ขายผ่านนายหน้าที่ดินค่ะ นะคะเท่าที่ได้ยินค่านายหน้าก็จะตกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วจะตกลงกันนะคะว่าใครจะเป็นคนจ่ายนะคะคนขายหรือคนซื้อนะคะนอกจากนั้นนะคะอย่างเช่นในหน้าที่ขายเอ่อ space หรือพื้นที่ออฟฟิศของบรรดาพวกอาคารสำนักงานต่างๆเนี่ยก็ใช้นายหน้ากันเป็นจำนวนมากค่ะนอกจากนั้นนะคะในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือเอเจนต์นะคะที่เราได้ยินเขาเรียกกันว่าเอเย่นนะคะในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะคะก็ตัวเองก็ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์เหมือนกันนะคะซึ่ง <coughs> ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ทางการตลาดนะคะบางอย่างให้กับผู้ผลิตนะคะอย่างยกตัวอย่างนะคะว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบค่ะนะคะนั่นคือตัวแทนผู้ผลิตซึ่งตัวแทนผู้ผลิตเนี่ยนะคะนโยบายต่างๆจะเป็นของผู้ผลิตหมดเลยนะคะแล้วสินค้าเนี่ยบางทีตัวเองก็ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ด้วยนะคะนั่นก็คือเวลาขายได้ทีก็วิ่งไปเอานะคะจากผู้ผลิตเนี่ยมาอีกทีหนึ่งเห็นชัดเจนในเรื่องของ dealer ขายรถยนต์ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าอีซูซุอะไรต่างๆจะเข้าข่ายประเภทนี้นะคะส่วนอีกแบบหนึ่งคือตัวแทนขายนะตัวแทนขายเนี่ยนะคะพอผู้ผลิตผลิตออกมาเสร็จ ตัวแทนขายจะเหมาสินค้ามาทั้งหมดเลยว่าฉันจะเป็นคนขายให้คนเดียวเลยนะเธอห้ามไปขายให้กับคนอื่นหรือห้ามขายเองนะคะเอ่ออย่างเช่นหนังสือและตำรานะคะของบรรดานักเขียนผู้เขียนต่างๆเนี่ยนะคะก็มีในลักษณะที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะคือพอผลิตเสร็จแล้วเนี่ยตัวแทนขายก็จะเข้ามาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายให้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะโดยที่ได้รับในเรื่องของนะคะเปอร์เซ็นต์จากการขายเป็นค่าตอบแทนนะคะนะนั่นก็คือนะคะในลักษณะของตัวแทนจำหน่ายนะคะทีนี้การค้าส่งประเภทอื่นๆเนี่ยนะคะก็ยังมีนะคะอย่างเช่นผู้รวบรวมสินค้าเกษตรเพื่อการขายส่งนะคะนั่นก็คือยกตัวอย่างอย่างเช่นบรรดาโรงสีค่ะโรงสีเนี่ยจะไปรวบรวมข้าวก็จะรับซื้อข้าวนะคะจากเกษตรกรในพื้นที่ <coughs> แล้วก็ดำเนินการสีข้าวนะคะออกมาจากข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขายส่งนะคะไปให้ร้านค้าปลีกที่ต้องการจะนำข้าวสารเนี่ยนะคะไปขายต่อให้กับผู้บริโภคอีกทีหนึ่งนะคะ ประเภทต่อมาก็คือพ่อค้าส่งน้ำมันนะคะซึ่งแบบนี้นะคะเราจะเรียกกันอีกอันหนึ่งว่า jobber นะคะค้าส่งน้ำมันนะคะซึ่ง เป็นคนที่มีเงินพอที่จะสร้างคลังน้ำมันแล้วก็สต็อกน้ำมันเอาไว้นะคะพอสต็อกน้ำมันเอาไว้เนี่ย นะคะสำรองน้ำมันเอาไว้นะคะในปริมาณหนึ่งแล้วแต่นะคะที่กฎหมายกำหนดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีรถส่งไปยังบรรดาสถานีบริการน้ำมันหรือปั๊มน้ำมันทั้งหลายนะคะซึ่งก็จะกระจายในพื้นที่ที่อยู่ไม่ได้ห่างไกลกันมากจนเกินไปนะคะอันนี้ก็คือเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะคะและสุดท้ายค่ะองค์กรนะคะขายแบบประมูลนะคะหรือแบบ auction นะคะของที่ขายแบบประมูลเนี่ยนะคะอย่างในต่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะมีอย่างเช่นพวกดอกไม้นะคะที่จะมีการประมูลกันคนที่จะมา ซื้อเนี่ยนะคะก็ต้องเสนอราคาใครเสนอราคามากที่สุดก็จะได้สินค้านั้นไปนะคะซึ่งในลักษณะตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นนะคะการค้าส่งอีกประเภทหนึ่งนะคะซึ่งนะคะก็เราไม่ได้รวมอยู่กับเรื่องของการเป็นพ่อค้าส่งธรรมดาหรือเป็นนายหน้ากับตัวแทนค่ะ